เราสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ วันนี้ก็ผมก็มาปักหลักอยู่ที่ วัด พระอาจารย์นิรนามนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีประชาชน จะมาทำฐานนะครับ ฐานที่สถิตของปู่ตาเดียวนะครับ ซึ่งประชาชนก็ทำเองครับ ก็เกณฑ์ ชาวบ้านจากหมู่บ้านนะครับซอยกันถากถางนะครับ ซึ่งเป็นที่ จะนำ ปู่ตาเดียวมาสถิตอยู่นี่ครับในวันที่ 18 นะครับ ซึ่งรูปปั้นเหมือนของปู่ตาเดียว ก็ปั้นที่หนองหานนะครับถึงวันที่ 18 จะอัญเชิญมาอยู่บริเวณนี้แหละครับ ก็ท่านผู้ชมก็ตามผมมานะครับ นี่คือที่อยู่ของปู่ตาเดียวครับ ซึ่งได้ก่อฐานไว้นะครับ แล้วก็นำมาสถิตอยู่นี่ครับ อันนี้ชาวบ้านก็ซอยกันเต็มที่ครับ ครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นที่อยู่ ของปู่ตาเดียวนะครับณวัดแห่งนี้มีปู่ตาเดียวครับ ซึ่ง เป็นไปตาม นิมิตฝันนะครับ ซึ่งรูปเหมือนรูปปั้นรูปเหมือน ก็จะมีความเหมือนคล้ายคลึงนะครับ นั่นแหละครับ นี่คือก็เริ่มมี หลายสิ่งหลายๆอย่างขึ้นมาแล้วครับ เช่น ตู้เก็บใบ เสี่ยงเซียมซีนะครับ ตู้เสี่ยงเซียมซีก็มีแล้วครับ ก็มี ท่านที่ใจบุญก็ เริ่มเข้ามากราบไหว้กันนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะ3 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวประชาชนจะเข้ามานะครับเข้ามาในเตียงนี้ ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดแห่งนี้นะครับ เป็นที่เงียบสงบศักดิ์สิทธิ์ พระอาจารย์นิรนามเพิ่นก็เลยอาศัยตรงนี้แหละครับ เอาโดยสายภูมิเจ้าที่ ที่แข็งแกร่งนะครับ ในการ ขอหวยขอ เบอร์นะครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็มั่นใจ นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่ที่ วัดอาจารย์
โอ้ได้20ตัวแล้วนี่
นิรนามนี่ครับ
ไม่กลับ
ซึ่งก็
กลับด้วย โอ้
เห็น ขีดตำปาดครับ
ได้เต็มที่เลย
เขาเอื้อนขีดตำปาด
5775
ขีดตำปาด
เขียนตำ
ออกมาจาก ฐานที่ทำฐานนะครับ
เจ้าคือซื้อได้ เจ้าไปซื้ออยู่ไสเจ้าคือซื้อได้
ขีดตำปาดออกมาจากที่ทำฐาน
เรื่องสังบ่นี่
นี่
นะครับ ทำฐานปูตาเดียวครับ
เฮ้ยเขียนไว้ซื่อๆซื้อแล้วบ่
แต่มาลี่อยู่นี่ครับมาลี่อยู่ศาสตร์นี่ครับ ก็บ่รอดสายตาผมดอกครับ ผู้หาหวยหาเบอร์เป็นนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ตำปาดเต้นออกมาจาก
ก็เบิ่งเอาเลยครับ
ฐานหลวงปู่นั่น
ขีดตำปาดเต้นออกมาจากฐานหลวงปู่ครับ เขาเพิ่นว่าเห็นเป็น57ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ
เพิ่นก็เลยมาซองเบิ่งเพิ่นเห็นเลข
ผมก็เลยส่องหวยเบิ่งว่าจะหาตัวเด็ดตัวดีไปให้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูเอา ว่าตัวใด มันเป็นตัวใดครับ
มโนจิตของคนเนาะ
อันนี้ก็ เป็น ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะครับขี้ตำปาด ขี้ตำปาดบ้านเฮาเลยครับ ส่วนมากมันสิอาศัยอยู่น้ำน้ำแหละครับขี้ตำปาดเนี่ยอยู่ในห้องน้ำครับ อันนี้ก็มาลีอยู่อันมองอัน ลีมาอยู่หมองปูเลยครับ ลีหมองปูนิ่งเลยครับปัตตานี สงสัยสิลอกคราบครับขี้ตำปาดตัวนี้ครับ ก็เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ว่าเป็นเลขตัวใดแต่ตัวเด็ดตัวดี นะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็น57ว่าซั่นครับ
กล้องมันนิ่งเว้ย
ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
มือสั่น
ครับมือสั่นครับ ครับนี่แหละครับ เอาคักมึงดูนั่น ครับนั่นเห็นว่า
นี่ไหมนี่ไหม
ตัวไหนครับ
นี่
ตัวไหนครับ
คือเป็นเด็กคือเลข4ก็เลข7เลย
โอ้ ดิ ครับท่านผู้ชมครับดูเอาเด้อครับอันนี้ออกมาฐานจากฐานปูตาเดียวครับ ซึ่งท่านผู้ชมตีเป็นตัวไหน ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้ ออกมาจาก ปูตาเดียวนะครับ นิ่งเลยครับ จากปูตาเดียวนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้แหละครับ ท่านลองพิจารณาเบิ่งครับ ว่าเป็นอย่างไรครับ ซึ่ง กระผม ก็ตีเป็น ว่า57นะครับที่เพิ่นเว้ากันนะครับเป็น57นะครับ ซึ่งไม่ทราบได้ครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเอา ผมก็มีหน้าที่หาหวยหาเบอร์ให้ท่านผู้ชม อันใดแปลกประหลาดออกมาก็อาศัยเสี่ยงโชคแล้วครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงบุญวาสนากันเนาะครับเนาะ ซึ่ง ก็ อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้ก็ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ นี่ครับออกมาจากฐานนี่แหละครับที่พวกผมทำฐานนะครับตรงนี้นะครับ ตรงทำฐาน ปูตาเดียวนะครับตรงนี้แหละครับ นี่ครับ กำลังกับมักขมิ้นกันอยู่ครับเนี่ยตอนนี้ นายสั่งมีแต่สั่งฝีมือดีๆเลยครับ จับระดับน้ำ ระดับ โลกเลยครับผู้นี้ ครับผู้นี้เป็น จับระดับน้ำระดับโลกครับ ครับท่านผู้ชมครับ ว่าธรรมดาครับ บ่มีเรื่องลำต่ำสูงครับเสมอกันลิบครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ผู้จับระดับน้ำ ครับ ครับ นี่มีสร้างใหญ่ๆนะครับนี่ทุกคนเลย ครับ ครับ อันนี้ก็จับระดับน้ำไว้ได้เรียบร้อยแล้วครับนั่น ครับเรียบร้อยทุกอย่าง ครับ ครับ จักหน่อยก็เตี้ยเด้อมันแห้งก่อน จับระดับน้ำแล้วก็วางไว้มันแห้งจักหน่อยก่อนตัวโอ้ นะ นี่น้องนี่แม่คือมักเวียนแต่ว่า ครับ ตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ ชาวบ้านชาวหยังก็มาซอยกันเนาะครับเนาะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังอยู่ครับ เดี๋ยวจะได้อัญเชิญปู่ตาเดียว นะครับ วันที่18นะครับ จะมีพิธีอัญเชิญอันนี้ก็มีประชาชนมากราบไหว้นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ก็บ่ได้ขาดสายหรอกครับ อีกจักหน่อยแห่งสิเยอะกว่านี้ครับ ครับ ครับนี่ครับ การสร้างฐานปู่ตาเดียวครับ ขี่ตำปาดก็ ออกจากหมองนี้แล้วครับขี่ตำปาดอ่ะ ครับ ออกจากเต้นค่อยๆไปอยู่ศาสตร์นะครับ เต้นค่อยๆไปอยู่ศาสตร์ เดี๋ยวนี้ก็ในหนีอยู่ครับขี่ตำปาดนะ <laughs> ก็เป็นไปตามนี้แหละครับ เดี๋ยวประชาชนก็มากราบไหว้ ตรงศาลปู่ตาเดียวนะครับ ซึ่งก็หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะได้บูรณาการ ให้เป็นรูปร่างครับ ให้เป็นรูปร่าง นะครับ ให้เป็นรูปร่าง ลักษณะ ให้มันถาวรนะครับ ประชาชนไปมาจะได้กราบไหว้กันนะครับ ครับนี่นะครับ มากัน นะครับ สายบุญครับ ก็เป็นการพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวนะครับ สายบุญครับพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วต่อไปก็จะมีการนำตู้เสียงเซียมซีมา เพื่อจะนำรายได้ สร้างวัดว่าอารามด้วยกันนะครับ นี่ตู้ก็มีแล้ว แต่ยังขั้นได้จัดแจงให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็จะมี เดี๋ยวคงจะวันนี้คงจะมีแล้วครับการเสียงเซียมซีก็จะคงจะเกิดขึ้นนะครับ นะครับ พระอาจารย์ก็สนทนาธรรม กับประชาชน ที่เลื่อมใสศรัทธาอยู่ครับตอนนี้ครับ ซึ่งผมก็ได้ถ่ายทำ นะครับ ถ่ายทำ นะครับ นี่ก็ช่างครับช่างฝีมือดีจากหมู่บ้านนี่แหละครับ ครับ ซอยกันเฮ็ดครับ เดี๋ยวเป็นที่สถิตของปู่ตาเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ จับระดับน้ำเรียบร้อยครับนี่ โดยฝีมือช่าง ระดับโลกครับ นี่ บ่มีเอียงมีเสครับ จับระดับน้ำเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เริ่มมีประชาชนมา กราบไหว้เต็มเลยครับ นะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเริ่มคนก็เริ่มเข้ามาแล้วเรื่อยๆนะครับผมครับ ครับผม มีมาเรื่อยๆนะครับ ประชาชน เบิ่งเอารถครับ เป็นที่ละครับ ถ้าพระอาจารย์อยู่เมืองใดก็จะมี คนสร้างคนแปลงด้วยครับ ก็คนสร้างคนแปลงนะครับ ก็ ซอยให้ ทุกคน ได้มีอาชีพครับ เมื่อคนมากมาย หนึ่ง ร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้านตำบักหุ่งเสื้อผ้า ทุกอย่างที่มาขายในนี่ก็จะขายได้ครับ เพื่อ ประทังชีวิต สู่กันครับ ใครมีอาชีพทำ เพิ่นก็จะทำ นะครับอาศัยผู้คนมากมายที่เดินทางมา ครับนั่นคือการสร้างอาชีพให้คนด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่คนเยอะหม่องใดเขาก็จะไม่เลือกเสื้อผ้าซื้อของครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ที่จะต้อง อยู่ต้องกินนะครับไปไหน มาไหนก็ต้องกินต้องอยู่นะครับ เป็นอย่างนั้นครับ ซึ่งมีกี้ก็เห็นเป็น ว่าเป็น57ว่าซั่นครับ นี่ก็แผงลอตเตอรี่ ของเจจินดาครับเจจินดาคนดัง ครับ
ด้วยนี่นะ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 496
ซองอีกแล้วครับนาน
เลขหนางาม
มี496น้ำอยู่ป่ะเจจินดา
เลขหน้าค่ะเลขหน้า
ว้ายเอาแม่
เอาแล้ว
เอาแล้วครับเอาเลยครับ
นี่ค่ะ
ถ้าเฮาซื้อบ่ได้ก็หยิบลอตเตอรี่คนละใบสองใบนะครับท่านผู้ชมครับ
มันหลายรางวัลอยู่สองตัวท้ายตัวดังเขาจะไปเอามือนะ
นั่นเห็นไหม ครับ
นี่ค่ะ764นี่ก็งามนี่
ดูไปชอบตัวไหนก็เลือกเอาเลยครับตามใจชอบครับ